ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸกคนเด้อ ມື້ນີ້ Sao nudmanee พาพ่อแม่พี่น้องมาแวะเนาะ มาเฮ็ดบุญเนาะ ทางกลับอุดรนั่นเอง ก็คือวัดหลวงปู่โตเนาะ หรือว่าวัดหลวงพ่อโตนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือภายในวัดเด้อ นี่ก็จะเห็นทางเข้าเนาะ บริเวณทางเข้าก็มีความงดงามหลายเนาะ นี่เพิ่นก็จะมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิอย่างดีเนาะ ก่อนจะเข้าไปทางในวัดเด้อเนาะ พอเฮาเข้ามาทางนี้ก็จะเห็นพระนอนเนาะ เฮาก็มาขอพรอยู่หม่องนี้ก่อนเนาะ ก่อนจะขึ้นไปวิหารเนาะ อันนี้ก็คือทางขึ้นวิหารหลวงพ่อโตนั่นเองเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮากะได้มีโอกาสได้มาแวะเนาะ เพราะว่าเป็นทางผ่านของเฮาพอดีเนาะ เพราะว่าอยู่ถนนมิตรภาพเนาะ มื้อนี้ก็เลยพาทุกคนมาเฮ็ดบุญเด้อ ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນ ມື້ນີ້ Sao nudmanee พาทุกคนมาอยู่ที่วัดหลวงปู่โตนั่นเองเนาะทุกคน นี่เฮาจะพาทุกคนมาเอาบุญเด้อ นี่เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ nudmanee ก็ได้ย่างเข้ามาทางในแล้วเนาะ ก็จะมีน้ำพุเนาะ แล้วก็ทางหลังนุชนี่ก็จะเห็นวิหารหลวงปู่โตนั่นเองเนาะทุกคน นี่หลวงปู่โต วิหารหลวงปู่โตอยู่ทางเทิงเด้อ เดี๋ยว nudmanee จะพาทุกคนเข้าไปเทิงวิหารเนาะ ไปขอพร พาทุกคนไปเอาบุญเด้อ อยู่ทางในเนาะ ตอนนี้ nudmanee ก็ได้มาอยู่ทางลุ่มแล้ว เบิ่งบรรยากาศ แล้วก็มีหนองน้ำเนาะ เพิ่นเลี้ยงปลานำ แล้วก็เบิ่งวิหารแบบไกลๆ เนาะ เดี๋ยว nudmanee จะพาทุกคนย่างขึ้นไปทางเทิงเด้อ เบิ่งบรรยากาศเนาะ เพราะว่าตอนนี้ nudmanee ก็ย่างเข้ามาทางในเนาะ เพิ่นก็จะบอกว่าวิหารหลวงปู่โตเนาะทุกคน จะอยู่ทางเทิงเนาะ เดี๋ยว nudmanee จะพาทุกคนย่างขึ้นไปทางเทิงเด้อ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระไหว้หลวงปู่โตกันเนาะ เดี๋ยวเข้าไปทางในพร้อมๆ กันเลยเนาะ ไปชมความงดงามของวิหารหลวงปู่โตกันเด้อ นี่เนาะ บรรยากาศร่มเย็นเนาะทุกคนเนาะ นี่เขาเจ้าก็จะทำบุญด้วยการโยนเหรียญใส่อ่างน้ำพุเนาะ เป็นทางขึ้นวิหารของหลวงปู่โตนั่นเองเนาะ เพิ่นว่าหลวงปู่โตนี่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกว่าซั่นเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสได้มาไหว้พระเด้อ ขอพรเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดบุญนำกัน มาฮับบุญนำกันเด้อทุกคนเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง nudmanee กะขอให้ได้ฮับบุญไปนำกันหลายๆ เด้อเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ แล้วก็มีเงินมีทองหลายๆ เนาะ นี่ อันนี้ก็คือบริเวณทางหน้าของวิหาร ทางขึ้นวิหารของหลวง ปู่โตนั่นเองเนาะ ก็จะมีน้ำพุขนาดใหญ่เลยอยู่ทางหน้าเนาะ ที่เพิ่นจัดสวนเอาไว้ให้เฮาแบบมาถ่ายรูปซี้นะ มาถ่ายรูปเช็คอิน แล้วก็ได้วิวงามๆ แล้วก็มาชมแบบธรรมชาติจั่งซี้นะ เพราะว่าภายในรอบๆ วิหารเนาะ ของหลวงปู่โตนี่เพิ่นจะปลูกต้นไม้ล้อมรอบด้วยภูเขา แล้วก็เป็นแบบธรรมชาติสวยงามเลยเนาะ ตอนนี้นุชมณีก็ได้ย่างขึ้นมาทางในวิหารของหลวงปู่โตแล้วเด้อเนาะ นี่ อันนี้ก็คือบริเวณทางข้างเนาะ เพิ่นงดงามอีหลี มีฮอดนกเนาะ แล้วก็ฟ้าสวยเนาะ มื้อนี้ฟ้าสวย บรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่เนาะ บรรยากาศดีเด้อ ถ้าว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆ กะถ้ามีเวลาเนาะ มีโอกาสซี้กะอย่าลืมมาขอพรเด้อ มาเฮ็ดบุญเนาะ แล้วกะมาเบิ่งแบบสวยงามอยู่เนาะ เพิ่นเปิดตั้งแต่เวลา 6 โมงเนาะ เพิ่นปิด 5 โมงแลงเนาะ เปิด 6 โมงเช้า ปิด 5 โมงแลงเนาะ นี่พอเฮาเข้ามาทางในวิหารก็จะมีหม่องคัดกรองให้เฮาเด้อเนาะ จะมีน้ำยาล้างมือซี้นะเนาะ อันนี้ก็คือบริเวณทางในวิหารแล้ว เดี๋ยวสาวนุชมณีจะไปซื้ออันนี้เนาะ ไปเฮ็ดบุญก่อนเด้อทุกคนเนาะ มาชมความงดงามเนาะ ของวัดของหลวงปู่โตเด้อ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้มีบุญเนาะ มาฮอดมาถึงซี้นะ ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดบุญพร้อมๆ กันเลยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ได้ผ่านมาถนนเส้นนี้พอดี ก็เลยพาทุกคนมาเฮ็ดบุญเด้อ นี่สาธุเอาเด้อเนาะ มื้อนี้สาวนุชมณีพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาบุญแล้วเนาะ นี่เนาะ เฮาก็เอาอันปิ้นทองมาปิดพระหม่องนี้เด้อ เพราะว่าเฮาได้มาเนาะ ที่เฮาไปเฮ็ดบุญไปบูชาเอาเนาะ แล้วก็มาติดนี่เนาะ ปิ้นทองมาปิดพระเนาะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศมื้อที่นุชมาเด้อ นี่สาธุเด้อ ขอให้ทุกคนสมหวังเนาะ ในทุกๆ เรื่องที่เฮาขอเด้อ นี่เนาะ สาธุ สาธุเนาะ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ถ้าว่าผู้ใดได้มาโคราชเนาะ ก็อย่าลืมมาเฮ็ดบุญหม่องนี้เด้อ เพราะว่าเฮาจะไปกรุงเทพฯ จั่งซี้นะ เฮาก็ต้องผ่านถนนเส้นนี้อยู่แล้วเนาะ ถนนมิตรภาพเนาะ หรือว่าเฮาสิออกมาจากกรุงเทพฯ จั่งซี้นะ ไปอุดรหนองคายจั่งซี้นะ ก็ผ่านคือกันเนาะ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนเลยเนาะ เฮาก็สามารถมาแวะเฮ็ดบุญก่อนกลับก็ได้เนาะ ເພາະວ່າເພິ່ນເປີດຕັ້ງແຕ່ 6 โมงเช้าຈົນຮອດ 5 โมงแลงພຸ້ນນະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າເຜື່ອວ່າຜູ້ໃດຢາກມາເຮັດບຸນເນາະ ຢາກມາໄຫວ້ ຢາກມາຂໍພອນຈັ່ງຊີ້ ກໍສາມາດມາໄດ້ເດີເນາະ. ເບິ່ງບັນຍາກາດທາງໃນນຳເດີ. ອັນນີ້ກໍຄືທາງໃນວິຫານຂອງຫຼວງປູ່ໂຕນັ້ນເອງເນາະ ກໍຈະໃຫຍ່ໂຕຢູ່ເດີ. ຖ້າວ່າຜູ້ໃດໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ຜ່ານມາທາງນີ້ເນາະ ເພື່ອຢາກມາເຮັດບຸນມາຂໍພອນກໍສາມາດມາໄດ້ເນາະ. ຊ່ວງນີ້ຄົນຈະບໍ່ຫຼາຍປານໃດເດີ ກໍມີຄົນຢູ່ແຫຼະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຫຼາຍສ່ຳທີ່ເຂົາເຈົ້າຣີວິວເນາະ ເພາະວ່າເຫັນເຂົາເຈົ້າມາເຮັດບຸນ ປົກກະຕິແລ້ວນີ້ເຫັນຢູ່ໃນເຂົາເຈົ້າຣີວິວນະ ຄົນຈະເຕັມແໜ້ນທຸກຄລິບເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ທີ່ເຮົາມາໂຊກດີ ກໍເລີຍແບບໄດ້ບັນຍາກາດແບບນີ້ເນາະ ແບບສະດວກສະບາຍຫັ້ນນະເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ເກືອບທຸກມຸມເລີຍ ມາຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະວ່າທາງໃນວິຫານນີ້ມີຫຍັງແດ່ຊີ້ນະເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດທີ່ສາວນຸດພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເນາະ ບັນຍາກາດດີ. ນີ້ເດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ສາວ nudmanee ກໍໄດ້ເຂົ້າມາເຖິງວິຫານຫຼວງປູ່โตແລ້ວເນາະ. ນີ້ໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາໄຫວ້ຂໍບຸນເນາະ. ນີ້ແລ້ວກະມາ ນີ້ ຫຼວງພໍ່ ຫຼວງປູ່โตເນາະ ທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກວ່າຊັ້ນ. ນີ້ ພາທຸກຄົນມາເອົາບຸນ ແລ້ວກະມາເຮັດບຸນນຳເດີ. ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດພາຍໃນວິຫານຂອງຫຼວງປູ່โตນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາໄຫວ້ແລ້ວ. ນີ້ ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກເລີຍເດີທຸກຄົນ. ພາບບັນຍາກາດເນາະ ລອບໆວິຫານຂອງຫຼວງປູ່โตນັ້ນເອງເດີ. ນີ້ ໃຫຍ່ໆເນາະທຸກຄົນ. ສາທຸເດີທຸກຄົນ ມາເອົາບຸນກັບ nudmanee ເດີ. ນີ້ ເຮົາໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາໄຫວ້ແລ້ວ. ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ທີ່ສຸດເລີຍ. ແລ້ວເພິ່ນກະ ນີ້ເນາະ ເປັນທາງໃນວິຫານເລີຍ. ສວຍງາມບໍ່ທຸກຄົນ? ນີ້ທາງໜ້າເນາະ ບໍລິເວນທາງໜ້າວິຫານເດີ. ສວຍງາມຂະໜາດເລີຍ. ກໍຄືລອບໆເນາະ ສວຍໆ. ດຽວ nudmanee ຈະໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງບັນຍາກາດລອບໆເດີ ເປັນແນວໃດເນາະ. ງາມໆ ເບິ່ງບັນຍາກາດລອບໆກັນເລີຍ.
ตอนนี้ nudmanee ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางนอกนำเด้อ หลังจากที่ว่าเฮาพาไปเฮ็ดบุญไปไหว้พระขอพรแล้วเนาะ เดี๋ยวสาว nudmanee จะพาพ่อแม่พี่น้องไปให้อาหารปลานำเด้อ อยู่หนองปลาทางนอกเนาะ ก็อยู่ภายในวัดของหลวงปู่โตนี่แหละเนาะ นี่ปลาหลายเด้อเนาะ แล้วก็มีร้านกาแฟนำเนาะ อยู่ทางในนี้เนาะ อยู่ตรงหน้าเฮานี่ก็คือร้านกาแฟนั่นเอง อยู่ภายในวัดเลยเนาะ แล้วก็สามารถมาให้อาหารปลาอยู่หม่องนี้ได้เนาะ ปลาหลายอยู่เด้อ สาธุเอาเนาะ ถ้าว่ามาเฮ็ดบุญก็ต้องเฮ็ดให้มันครบสุดเลยเนาะทุกคนเนาะ สิได้แบบปล่อยสิ่งบ่ดีออกไปในน้ำเลยเนาะ แล้วก็รับสิ่งดีๆกลับบ้านเนาะ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็ได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดบุญแล้วเด้เนาะ ก่อนเฮาสิเมือบ้าน เฮาก็ต้องเอาบุญเมือนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนุชก็ขอให้ได้บุญไปนำกันเด้อเนาะ ขอขอบใจเนาะทุกคนที่เข้ามาเบิ่งซี้นะเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาว nudmanee แหน่เด้อเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้นุชแหน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชแบบเฮ็ดคลิปต่อไปซี้นะเนาะ นี่เนาะ หงส์ดำเนาะ หรือว่าบ้านสาวนุชเอิ้นห่านดำนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่มาญาติกินหัวอาหารกับปลา ปลาก็หลายหลาย เป็นตาสะออนเนาะ ปลาหลายแฮงเนาะ นี่เนาะ อีกจุดหนึ่งเด้อ ถ้าว่ามาไหว้พระขอพรแล้วก็อย่าลืมมาให้อาหารปลาอยู่หม่องนี้เนาะ เพราะว่าปลาหลายแฮงเนาะ แล้วก็มาเบิ่งเพิ่นจัดสวนงามนะ อยู่ทางนอก บริเวณทางนอกของทางเข้าวัดนะ ก็จัดสวนแบบสวยงามเลยเด้ ถ้าว่าผู้ใดได้มีโอกาสได้มาก็อย่าลืมมาแวะมาชมเด้อเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดบุญซี้นะ นี่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจเนาะ แล้วก็ได้บุญกลับบ้านแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ nudmanee ก็ได้ออกมาทางนอกแล้วเนาะ เมื่อกี้เฮาก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปไหว้พระเฮ็ดบุญนำกันแล้ว ตอนนี้เฮาก็กำลังย่างออกไปละเด้อ ออกไปทางนอกเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ทางขึ้นของวิหารหลวงพ่อโตนั่นเองเนาะทุกคน สวยงามขนาดเลย ทางนี้ก็จะมีเนาะ นี่ มีน้ำพุแบบนี้เลย สวยงามขนาดเลย สำหรับคลิปนี้นุชก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ ขอขอบใจ แล้วก็สบายดี แล้วก็ได้มาทำบุญนำกันเด้อ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งก็ได้บุญกับสาว nudmanee เด้อ นี่สวยงามแบบนี้เนาะ ขอขอบใจ สบายดี บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า นี่บรรยากาศสวยงามขนาดเลยเด้อ แถมเฮายังได้บุญกลับบ้านพร้อมเนาะ มาเอาบุญกับสาว nudmanee เนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ